อ้าวเหรอ ไม่เป็นไรเจี๊ยบสิบบาท เกือกม้า สิบบาทเหรอ
พี่สาแกล้งอ่ะโอ้ย มันดีดน้ำใส่นะ
อ้วนเอาตรงนี้
เออพี่สาเออพี่เจี๊ยบมาแกล้งอีกคนหนึ่งแล้วอ่ะมันก็ตลาดอะสิ
ก็เดี๋ยวใกล้ๆมันไม่ได้กิน เนี่ยถ้าเราโยนปลาของเราลงไปพวกมันกินแน่
โอ้ย เนี่ยเห็นไหมมาใกล้ๆเนี่ยดูดิอุ้ยพี่เจี๊ยบระวัง
อุ้ยเปียกหมดแล้ว
โห ดูดิดิ้นใหญ่เลยอะปลา ต้องไกลๆนู่นต้องไกลๆโยนไกลๆนู่นโอ้โหตายแล้วใกล้แค่นี้ อ่ะพี่เจี๊ยบถือ ถือถ่ายมันหน่อย
ว่าต้องไปยืนตรงนั้น
นู่นนู่นต้องต้องโยนมันไม่ได้ถ่ายนะถ่ายคลิปเฉยๆอืม
อ้าวนี่ยังถ่ายคลิปอยู่เหรอ โหยดูตรงนู้นดิ แย่งกันหัวแตกแล้วมั้งเนี่ย
อ่ะพี่สาเอาอีกว่าพี่สา